เนี่ยนะครับก็ ไม่เยอะนะครับ ปุ๋ยซื้อไม่เยอะนะครับ เพราะว่า โควต้าเราน้อยนะครับ เป็น เดี๋ยวลงปุ๋ยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยังใช้ปิกอัพอยู่ ไม่ได้ขับแล้วครับ CLA CLA 200 GLA 200 นะครับ A Class Mercedes-Benz A Class 200 ตัวเริ่มต้นเนี่ย <laughs> ช่วงนี้กำลังคลั่ง Mercedes เก็บปุ๋ยนะครับ เป็นตอนกระบวนการเก็บปุ๋ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้เรา มีภารกิจในการรับปุ๋ยนะครับ ที่โรงงานนะครับ เดี๋ยวก็มา รถปิกอัพ2คันนะครับ วันนี้ เราบอกกันไปจอเลยใส่ของไอ้จะตัน
15คันละ15
อ๋อสามเรา30กระสอบไม่เยอะนะครับ อ้อยเราเล็กเราน้อย รถมึงยัดได้อยู่หวะ
แม่นบ่
ก็ใช้ปิกอัพ2คันวันนี้ <laughs> เนี่ยครับประโยชน์ของปิกอัพผมว่าผมจะไม่ใช้รถปิกอัพแล้วนะครับ ก็ยังต้องใช้ <laughs> นะครับ เอาวันนี้อยู่ที่โรงงานน้ำตาลเกษตรผลนะครับ ก็ มาเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีก่อนเอา10ล้อมาขนนะครับ แต่ปีนี้มันขี้เกียจครับ อะไรปิกอัพมาขน เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูโดยรวมนะครับของโรงงานนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงที่ไม่มีรถอ้อยเข้าหีบนะครับ เขาก็จะซ่อมบำรุงตามสภาพนะครับ ก็เป็นโรงงานไม่ใหญ่นะครับ เป็นโรงงานขนาดกลางนะครับ แต่ว่าก็ เกษตรกร ขนอ้อยเยอะเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ของพื้นที่อำเภอโนนสะอาด นะครับกุมภาวาปีศรีธาตุวังสมอหนองแสงนะครับ นี่นะครับโรงงานน้ำตาลรถจะจอดเต็มเลยครับ หน้าฤดูกาลหีบเนี่ยนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวเราโคตรหน่อยเว้ยมือนี่
ผมมาเอาไปใส่เบิดแล้วดิ
<laughs> เอามาคือเราแพ้ก็ตลอดอะเราโควต้าไม่ใหญ่นะครับ ก็เลยต้อง รอ
เรารุ่นได้รอบสองก็เป็นปุ๋ยโครงการ
นะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวผมถอยรถเข้าไปกันนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ รถน้องกำลัง เข้าไปรับอยู่นะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ กระสอบ คันละ15กระสอบเองนะครับ จะเอารถใหญ่ออกมาก็ ไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวรถผมก็จะถอยเข้าไป นะครับ ตัวนี้มันเป็น4ประตูครับมันบรรทุกได้น้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นคิวของเรานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ชีวิตเถ้าแก่ ต้องทำเองหมดแหละครับ เพราะว่าบางงานก็จ้างไม่ได้นะครับ เล็กๆน้อยๆก็ต้องมาทำเองนะครับ มันก็จะได้รู้ทุกกระบวนงานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับ นี่แหละครับ ก็ ไม่เยอะนะครับ ปุ๋ยซื้อไม่เยอะนะครับ เพราะว่า โควต้าเราน้อยนะครับ เป็นปุ๋ยโรงงานปุ๋ยโครงการนะครับ มันก็จะราคาถูกหน่อย <laughs> ก็เป็นที่เก็บของโรงงานนะครับ ครบแล้วครับ ขอบคุณครับ เสร็จไหม
ครับแล้วไม่ได้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวลงปุ๋ยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยังใช้ปิกอัพอยู่ ไม่ได้ขับแล้วครับ CLA CLA 200 GLA 200 นะครับ A Class Mercedes-Benz A Class 200 ตัวเริ่มต้นนะ <laughs> ช่วงนี้กำลังคลั่ง Mercedes เก็บปุ๋ยนะครับ เป็นตอนกระบวนการเก็บปุ๋ย
ถ้าลูกเขยเราก็เว้านำบ่ได้บ่เว้านำบ่ใครบ่นำจักเทื่อ เป็นแต่ ผู้ลุงบ่หรอ
ไม่ยากไปอยู่หน้าเขาก็ได้
เออ
เดี๋ยวขึ้นโค้งให้มีรถตัดอ้อย <laughs> มีแนวหาแนวยากมาให้นะ ระวังระวังระวังต่ำ บ่ปุดระวังเปิดประตูมันต่ำนะ
นี่ว่าเขาเลยว่าอีหยัง
บินบ่บินราคาบินไปเอา
บ่บ่ราคา
ตกสอบจักบาท
บินบ่
เห็นห้อง
กระสอบละพันเลย1,200
ปาดโทเงินเสียยัง1,200อยู่ปาดโท เอาอยู่เฮ็ดไอ้เขียวสอบ
เอามันสูตรหนักเด้
นักสูงนัก
สูงเลยสูง
อ๋อ21 4
เออมันสูตร
ปุ๋ยที่เก็บนะครับอ๋อมันขึ้นที่เนี่ย21 4 21นะครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยโรงงาน
นักหัวนักไทย
ไอโรงงานเกษตรผลนะครับ
สูตรหนัก
ขอบคุณน้องน้องเขยน้องสาวที่ดูแลพี่ทั้งสองนะครับ คุณนายแป้งเนาะ <laughs> โทรหากับบ่รับแสดงว่ามันปลูกมันอยู่
โรงงานบ่อยู่
เอาเปิดมาได้บ่
เดี๋ยวมันยันไทย
นะครับ คือไอ้ไร่อ้อยเนี่ยมันใช้คนเยอะนะครับ เครื่องจักรเยอะ วัสดุอุปกรณ์เคมีเยอะมากนะครับ นะครับ นี่นะครับ ของมิตซุยฟอร์ด มันสิบ่มันต่างหัวงัวบ่เนาะหัวงัวน่ะมันแต่ว่ามันบ่ติดแต่ว่าเป็นโรงงานสั่งผลิตนะ เออนั่นนะครับ ก็ปีนี้เจ้าโรบอคอปก็จะทำงานปีละครั้งนะครับนี่ก็จะหยุด เดี๋ยวหลังจากจากไหนก็เขาจะซ่อมบำรุงมันหน่อย
ช่วงคนนี่แหละ
เออเดี๋ยวก็จะได้ปิด ไอ้ล้อตีนตะขาบเปลี่ยนไหมบ่
บ่ก่อนตุลาอยู่ดอก
ได้ใช้ได้จักฤดูกาลอยู่ดอกเนาะแต่ว่าไอ้ว่ายันไปมันงวยออกกันนะ เส้นละ20,000นะวันนั้นดูนะ40,000กว่าบาทนะครับ
23,000
เออทะลุแล้วนะครับ อะไรเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับ
นี่แหละอันบัดนี้